สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับนุ่มนิ่มช่อง YouTube iCraft Channel นะคะ วันนี้ว่างๆเนาะ ไม่รู้จะกินอะไร พอดีมันมีมาม่าเกาหลีหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ แต่น่าจะไม่เผ็ดมาก มาจ้ามามานี่ ผักแก้มก็จะเป็นต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ ควัน เราจะมากินกันเลยนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงให้หมดเลยนะคะทุกคน ว้าว น่าอร่อยมาก คนคนคน แค่กลิ่นก็เผ็ดแล้วทุกคน แค่กลิ่นก็เผ็ดแล้วค่ะ รวมๆกันเลยนะคะทุกคน คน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  ช่วงนี้ก็ยังจะไม่มีอะไรที่จะถ่ายให้ดูเนาะ เกี่ยวกับปูของเราก็ยังอยู่ดีนะคะทุกคน แต่วันนี้ก็มาเมาส์มอยเล่นกันไป มีเจ้าหมาอยู่ด้วยนะคะ นางเชอรี่ อร่อยมากค่ะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเอาแบบคูณ3คูณ4มาไว้ กินผักเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ เด็กๆอย่าลืมกินผักกันนะคะ ก่อนจะทานอะไรก็ล้างมือด้วยนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืม ป้องกันตัวเองโดยการ ใช้แมสนะคะ แล้วก็พก เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะทุกคน เวลาออกนอกบ้านเนาะ ล้างมือบ่อยๆ ถึงเราจะปิดแมสนะคะ แต่เมื่อถ้าเราล้างมือ ไม่สม่ำเสมอ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ มันก็ป้องกันได้แค่ เบื้องต้น เท่านั้น ปกติมันห่อละ48 บาท ช่วงนี้โลตัส เขาลดเหลือห่อละ38 บาทนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนอยากลองกินก็ ไปแวะซื้อที่โลตัสได้นะคะ ช่วงนี้นิ่มก็ยุ่งๆกับการ จะเปิด ร้านยำ20 บาทนะคะทุกคนอยู่ที่หน้าบ้านค่ะ ก็เลยจะยุ่งๆหน่อย เดี๋ยวจะมา ถ่าย ให้ดูความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง บางทีเราก็ไม่มีเวลามานั่งถ่ายเนาะ แล้วก็ยุ่งกับการเตรียมร้าน ทำกับพ่อ2 คนค่ะ ขนาดร้านไม่ได้หรูหรานะทุกคนเป็นร้านแบบ ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นเพิงหมาแหงนนะคะ ก็ยังหมด ไม่ต่ำกว่า 3,000 เลยค่ะตอนนี้ ก็คือยังซื้อของไม่ครบนะคะ ก็อย่างว่าล่ะเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ อะไรพอที่จะแบบ ทำอยู่ที่บ้านได้เราก็ทำกันเนาะเพื่อนๆดีกว่าไปเช่าร้านอยู่ ให้เสียค่าเช่า เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง iCraft Channel ด้วยนะคะ โอ้ยเผ็ดหลายพี่น้อง เผ็ดแซ่บ ขนาดคู่หนึ่งได้เนี่ย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง iCraft Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า นิ่มๆจะมีอะไร หรือมี คลิปอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อันนี้ก็เผ็ดมากนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้กับช่อง iCraft Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย